ระยะเวลาถึงวันจากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เหลือระยะเวลาอีกน้อยมากนะครับก็พยายามจะเดินทางให้ครอบคลุมทุกๆจังหวัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ก็เลยตัดสินใจที่จะลงมาทางภาคใต้ตอนบนก็ผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีหัวหินแล้วก็ราชบุรีแล้วก็นครปฐม ถ้าผมเองเนี่ยตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเราไม่ได้มา เล่นน้ำสงกรานต์เลย ตอนที่ต้องมาเล่นสงกรานต์นี่เอ๊ะโอเคก็ลองดูแล้วกันเป็นไงบ้างแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ดูได้จากสีหน้าพี่น้องประชาชนดูได้จากการที่มีส่วนร่วมของรถราที่ผ่านไป ดูได้จากรอยยิ้มของทุกๆท่านทุกๆวัยทุกๆเพศเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เอ๊ะ เราน่าจะทำกันได้มากกว่านี้เพราะตัวผมเองก็ไม่ทำเพราะหน้าที่ในฐานะแคนดิเดตนายกที่ต้องมาพบปะพี่น้องประชาชนอย่างเดียวเราได้ริมรสของความสนุกถ้ารัฐบาลให้ความสนุกที่ดีนะครับมีการสนับสนุนมีการโปรโมทที่ดีเนี่ย ก็น่าจะเป็นอีเวนต์อันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วโลก ได้บินเข้ามาสัมผัสได้บินเข้ามาท่องเที่ยวได้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราน่าที่จะมาสนับสนุนตรงนี้ ที่สมุทรสงครามเองเนี่ยก็ได้พบปะพี่น้องเยอะนะครับเจอผู้ประกอบการประมงเจอปัญหาซึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใจ เพราะผมไปชลบุรีมาแล้วระยองมาแล้ว ก็ปัญหาเรื่อง IUU ปัญหาเรื่องการประมงที่ทางรัฐบาลไทยไปตกลงออกกฎหมายที่มันไม่สามารถทำมาค้าขายได้เลย หลายคนเองก็ มีความอัดอั้นตันใจเยอะมาก ถึงขนาดเรียกว่ามีการตะโกน นะครับมีการระบายความรู้สึกเป็นความอัดอั้นตันจริงๆเพราะว่าเรียกว่าเกือบจะสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะเรือประมงไม่สามารถออกมาได้เลย
สมุทรสงครามเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วมีประชากรเกือบ 210,000 คน วันนี้เหลือ 190,000นั่นหมายถึงอะไรไม่มีงานทำครับคนจะอดตายกันอยู่แล้ว
เพราะปัจจุบัน จากเรือ 20,000 กว่าลำปัจจุบันเราเหลือประมงพาณิชย์แค่ 6-7 พันลำตลาดปลาสหกรณ์จากเดิมรถเฉลี่ยวันละ 60-70 คัน วันนี้มีรถปลาเข้าเฉลี่ยเดือนที่แล้วเหลือ 22 คันไม่รู้มันจะถอยไปเรื่อยๆหรือเปล่า อาชีพชาวประมงจะต้องล่มสลายไปเปล่า
ปัญหาใหญ่ขนาดนี้มันมา8-9 ปีขนาดนี้เนี่ย บอกให้แก้กฎหมายแก้กฎหมาย ขอขั้นตอนมาเลยได้ไหมว่าอยากให้เป็นอะไรกฎหมายรูปข้อไหนที่อยากให้แก้ไขอยากให้ผมทำก่อน work เลยได้ไหมกับแผนกกฎหมายของพรรคเพื่อไทยกับคณะกรรมการเศรษฐกิจแล้วผมให้คำมั่นว่าผมจะลงไปดูเองแล้วก็จะผลักดันให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับไม่อยากจะกำหนดเวลาอาจจะเป็น3 เดือนจะเป็น6 เดือนแต่ว่าทุกๆเดือน ต้องมีความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาที่พี่น้องชาวสมุทรสงครามได้ประสบปัญหาอยู่ครับ การประมงไทยเนี่ยนะครับถ้าย้อนไปสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องชาวประมงเนี่ย มีความภาคภูมิใจสูง เพราะเราเป็นประเทศที่มีการส่งออกสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากสัตว์น้ำเนี่ยที่มากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเราถือว่าเราเป็นเจ้าสมุทรเลยก็ว่าได้แต่ว่าผู้นำประเทศตอนที่ไปเซ็นสัญญาอันตัวใหม่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้ดูในแง่ของภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ไปเซ็นสัญญามาซึ่งทำให้เรือใหญ่ๆไม่สามารถออกไปได้และไม่สามารถที่จะออกไปจับสัตว์น้ำได้ 40,000 กว่าลำหรือ 20,000 กว่าลำ เรือใหญ่อ่ะ 2,000 ลำตอนนี้เหลือไม่ถึง20 ลำที่สามารถออกไปจับปลานอกน่านน้ำได้เที่ยวหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดออกไปเนี่ยนำสัตว์น้ำเข้ามาต้องมี20 ล้านแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับ 2,000 ลำเนี่ยเหลือไม่ถึง20 ลำเนี่ยผมต้องขอตำหนิผู้นำคนปัจจุบันที่ไม่เคยใส่ใจไม่เคยดูแลเป็นอะไรที่แย่มาก ผลกระทบสำคัญที่สุดเนี่ยเราเสียความภาคภูมิใจจากการเป็นเจ้าสมุทรไปเท่านั้นไม่พอ เรายังต้องนำเข้าสัตว์น้ำแปรรูปอีกเพื่อที่ให้คนไทยมาบริโภค ความมั่นคงทางด้านอาหารของเราเนี่ยหายไปอย่างมโหฬาร นะครับอันนี้เป็นเรื่องน่าเสียดายพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าถ้าได้รับการเลือกจากพี่น้องประชาชนมาต้องยกปัญหานี้ให้เป็นปัญหาวาระแห่งชาติ ซึ่งผมก็ได้ ยืนยันไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญหนึ่งในหลายๆเรื่องแรกๆที่เราจะจัดการไป
เพื่อไทยรักค่ะรักเข้ามา8 ปี